บทที่ 944 เขาไม่อยากจะได้รับข้อความเหล่านี้ แต่เมื่อเขาเห็นแสงและพลังเวท พวกมันก็ปรากฏขึ้นในจิตใจของเขาเอง ราวกับว่ามันได้รับการบรรจุอยู่ในแสงและพลังเวทของเทพเจ้าแล้ว การได้รับรู้แบบชัดเจนนี้ทำให้เส้นเลือดของสวีชิงบวมอย่างต่อเนื่อง และความเจ็บปวดที่เสียดแทงก็ออกมาจากสมองของเขา ทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เริ่มแดงก่ำและโปนออกมาราวกับว่าจะระเบิด ขณะที่เขากำลังทนทุกข์ทรมานอยู่นั้น เมื่อมีข้อมูลปรากฏขึ้นในใจของเขา เขาก็เข้าใจปรากฏการณ์บางอย่างในโลกนี้ขึ้นมาทันที ในสายพระเนตรของเหล่าทวยเทพชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตเป็นอัลบั้มภาพที่ชัดเจนอย่างยิ่ง เมื่อพระองค์มองเห็นคุณอดีตอนาคตและภาพนับไม่ถ้วนที่เกิดขึ้นจากทั้งหมดนี้ ทับซ้อนกันผสมผสานกันและเปลี่ยนแปลงกันและกัน การกระทำทุกอย่างแม้จะก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่ง เร็วขึ้นเพียงเล็กน้อย หรือการหยุดนิ่งชั่วขณะก็สามารถส่งผลต่ออนาคตกลายเป็นตัวแปร และก่อให้เกิดสิ่งต่างๆขึ้นได้ ดังนั้นภาพแห่งอนาคตจึงมีมากมายและเปลี่ยนแปลงไป มันมาบรรจบกันเป็นแม่น้ำอันกว้างใหญ่และทับซ้อนกันจนกลายเป็นอัลบั้มภาพแห่งชีวิต อัลบั้มนี้หนามากโดยธรรมชาติแล้ว คนธรรมดาไม่อาจรับรู้หรือทนต่อสิ่งนี้ได้ แม้แต่ผู้ฝึกฝนก็มีเพียงผู้ที่ถึงระดับการฝึกฝนระดับหนึ่งเท่านั้นที่จะสามารถเห็นบางส่วนได้ เมื่อคุณไปถึงจุดสุดยอดเท่านั้น คุณอาจจะมองเห็นมันได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะหลังจากดูอัลบั้มภาพทั้งหมดแล้ว ข้อมูลที่ถ่ายทอดในขณะนั้นย่อมไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะรับรู้ได้อย่างแน่นอน ไม่ต้องพูดถึงว่านี่เป็นเพียงข้อมูลของอัลบั้มภาพแต่ละภาพเท่านั้น หากคุณลองมองดูสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ และทั้งโลกเองแล้ว น้ำหนักของมันก็จะพุ่งไปถึงระดับที่น่าเหลือเชื่อ การระเบิดของข้อมูลอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในชั่วพริบตาเดียว จะก่อให้เกิดการทำลายล้างในระดับที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับระดับการฝึกฝนของผู้รับ นี่จริงๆแล้วเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราจึงไม่สามารถมองดูเทพเจ้าโดยตรงได้ เพราะเหล่าทวยเทพก็ยังมีอัลบั้มภาพที่คล้ายกันอยู่บนร่างกายของพวกเขา ซึ่งไม่เพียงแต่บรรจุอนาคตเท่านั้น แต่ยังมีข้อมูลที่ไม่อาจบรรยายได้อีกมากมาย มันมีจำนวนมากขึ้นและมีน้ำหนักมากขึ้น บางครั้งเทพเจ้าอาจไม่ได้มีความคิดที่จะทำลายล้าง แต่หลังจากที่ได้เห็นพระองค์สิ่งมีชีวิตก็รับข้อมูลเข้ามาอย่างไม่สิ้นสุด ซึ่งพวกมันไม่สามารถรับได้ และร่างกายก็จะได้รับผลกระทบ และเปลี่ยนแปลงไป หรือไม่ก็ถูกทำลายทันที มีเพียงใบหน้าที่เหลือของเทพเจ้าบนท้องฟ้าเท่านั้นที่แตกต่าง เขาสามารถถูกจ้องมองได้เมื่อเขาหลับตา แค่ลืมตาขึ้นมาทุกอย่างก็จะระเบิด หากเปรียบเทียบกับเทพเจ้าองค์อื่นๆ นี่ดูเหมือนจะเป็นการแสดงออกถึงความอ่อนแอ แต่การรุกรานของเขาถือว่ารุนแรงที่สุดในบรรดาเทพเจ้าทั้งหมด ครอบคลุมไปทั่วทั้งทวีปหวังกู่และรุกรานทุกสิ่งทุกอย่าง ดูเหมือนว่าแม้แต่เทพเจ้าองค์อื่นก็อยู่ภายในขอบเขตการรุกรานของเขา เนื่องจากสถานที่ที่เขามองดู3 ครั้ง ถูกเรียกว่าอาณาจักรแห่งสวรรค์ ขัดแย้งกันมาก อธิบายไม่ได้เลย ข้อมูลเหล่านี้เต็มไปในใจของสวีชิง และกลายเป็นความขัดแย้งทำให้ทวารทั้ง7ของเขามีเลือดออกทันที ร่างกายของเขาสั่นเทาอย่างรุนแรง และแม้แต่เนื้อและเลือดของเขาก็เริ่มสลายตัว เขาสัมผัสได้ถึงความหวาดกลัวอย่างรุนแรงที่มาจากมือที่ถูกผสานเข้ากับแสงสว่าง นั่นเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากพลังของยาเม็ดพิษต้องห้ามและพระจันทร์สีม่วงและมันบริสุทธิ์กว่า ความรู้สึกถึงวิกฤตชีวิตและความตายไม่อาจหยุดปะทุขึ้นในใจของสวีชิงได้ สวีชิงหายใจเข้าอย่างเร็วและระดมยาเม็ดพิษต้องห้ามและพลังแห่งพระจันทร์สีม่วงในร่างกายของเขาทันที แพร่กระจายไปทั่วร่างกาย ช่วยให้ร่างกายของเขาต่อสู้กับพลังเวทที่น่ากลัวนี้ ภาพในอนาคตรอบตัวเขาค่อยๆเริ่มพร่าเลือนและแสดงสัญญาณของความสิ้นหวัง ความเร็วในการพลิกหน้าก็ช้าลงด้วย แต่ก็ไม่สามารถสลายไปได้ทั้งสองฝ่ายก็ยังคงอยู่ในภาวะชะงักงันและเผชิญหน้ากันต่อไป ซูเทียนชวินที่อยู่บนท้องฟ้ามองดูฉากนี้ด้วยท่าทีดุร้ายยิ่งขึ้น เพื่อที่จะฆ่าสวีชิงเขาพยายามอย่างเต็มที่และระดมแก่นแท้ของร่างกายของเขา การจ้องมองในกล่องเป็นแกนหลักของชิ้นงานอันศักดิ์สิทธิ์นี้ และการเปลี่ยนแปลงร่างกายของเขายังเกิดจากกล่องนี้อีกด้วย บทที่ 945 ถึงแม้ว่าตามข้อมูลที่เขามีอยู่ในใจว่าผู้เข้ารับการทดสอบอีก4คน รวมถึงลูกชายของเขาก็ไม่ได้มีกล่องนี้อยู่ในใจแม้ว่าวิธีการเปลี่ยนแปลงจะคล้ายกันก็ตาม มีแต่เขาเท่านั้นที่มีมันจึงยังรักษาสติเอาไว้ได้ การระบาดของต้นกำเนิดจะส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อความสามารถในการฟื้นคืนชีพของเขา แต่ตอนนี้เขาไม่สนใจเรื่องนี้อีกต่อไป สิ่งที่เขาใส่ใจก็คือฉากในอนาคตนับไม่ถ้วนที่เกิดขึ้นจากทักษะอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเขาต้องแลกมันมาอย่างมากมาย มหาศาล เพื่อให้เกิดขึ้นจริงนั้น เริ่มจะเลือนลางลง ไม่เพียงเท่านั้น แม้แต่การพลิกตัวยังยากลำบากมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่ทำให้เขากังวลมากที่สุด ในขณะนี้ความบ้าคลั่งในดวงตาของเขาก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น เขาไม่สามารถยอมรับผลลัพธ์เช่นนี้ได้ ดังนั้นเขาจึงอ้าปากกว้างและหายใจเข้าลึกๆ ภายใต้แรงดูดนี้ร่างกายของเขาตั้งแต่เอวลงไปก็เหี่ยวเฉาลงทันที เนื้อและเลือดสูญหายไปหมดและกระดูกก็ละลายไปหมดในทันใดนั้น ร่างกายส่วนล่างของเขาก็กลายเป็นขี้เถ้าทันที เมื่อมันสลายไปแหล่งพลังศักดิ์สิทธิ์ที่บรรจุอยู่ภายในก็ไหลกลับไปยังร่างกายส่วนบนของซูเทียนชวิน และในที่สุดก็ไปรวมตัวที่ลำคอของเขา กลายเป็นลำแสงที่สองซึ่งพุ่งออกมาจากปากของเขาอย่างกระทันหัน และรวมเข้ากับมือขวาของเขาที่กำลังร่ายพลังเวทศักดิ์สิทธิ์ ในทันใดนั้นแสงจากมือขวาของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากทันที มันสว่างมากและในเวลาเดียวกัน มันก็ระเบิดออกมาด้วยพลังที่ไม่เคยมีมาก่อนทำให้ทั้งโลกมืดลงเหลือเพียงมือของเขาเท่านั้นที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง ท่ามกลางห้วงเวลาที่แผ่นดินไหวโลกกลับกลายเป็นภาพเบลอและบิดเบือน ซูเทียนชวินยกมือขึ้นและเอื้อมมือไปจับสวีชิงอีกครั้ง ใต้ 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 ในทันใดนั้นร่างของสวีชิงที่เพิ่งจะนิ่งกลับสั่นอย่างรุนแรงอย่างควบคุมไม่ได้อีกครั้ง ฉากนับไม่ถ้วนที่ปรากฏขึ้นรอบๆก็เริ่มชัดเจนขึ้นจากความมืดอีกครั้ง การแสดงออกของซูเทียนชวินเผยให้เห็นถึงความเกลียดชังและความบ้าคลั่งที่ลึกซึ้ง เขาขู่และฟาดมือขวาอย่างรวดเร็ว ข้ามฉากไปรอบๆสวีชิงอย่างรวดเร็ว ค้นหาสิ่งที่ต้องการมากที่สุดภายในตัวเอง รูม่านตาของสวีชิงหดตัวลง และในขณะนั้นอวัยวะภายในของเขาทุกๆตารางนิ้วของเนื้อ และเลือดทุกๆกระดูกในร่างกาย และแม้แต่จิตวิญญาณของเขาล้วนรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ไม่อาจบรรยายได้ รู้สึกเหมือนมีเหล็กร้อนแดงแทงทะลุท้องของเขาอย่างร้ายกาจ สวีชิงตัวสั่นอ้าปากแล้วกระอักเลือดออกมาเป็นคำใหญ่ ใบหน้าของเขาซีดเซียว และร่างกายของเขาก็เซไปด้านหลัง ขณะที่ความรู้สึกแห่งความตายเข้ามาครอบงำชีวิตของเขา เขาได้เห็นภาพบางอย่างที่อยู่รอบตัว ซึ่งค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จากอนาคตอันไม่มีที่สิ้นสุดราวกับว่ามันกำลังจะถูกถ่ายภาพไว้ ฉากนั้นคือร่างกายของเขาล้มลงและไม่สามารถต้านทานอะไรได้เลย ในที่สุดก็เหลือแค่หัวเดียว ซูเทียนชวินเต็มไปด้วยความเกลียดชัง และเขาพาหัวของตนไปที่ภูเขาไท่ซือตู้ ที่นั่นมีหลุมศพ เขาจึงเอาศีรษะของตนวางตรงหน้าหลุมศพ แล้วถวายเครื่องบูชา คำบนหลุมศพมองเห็นได้ชัดเจน นั่นคือหลุมศพของซูเฉิงอวิน หลังจากฉากนี้แล้วจะมีภาคต่อที่แตกต่างกันออกไปอีก บางส่วนได้แก่การตายของซูเทียนชวินความตายจากน้ำมือของจื่อซวนชางเซียน ความตายจากน้ำมือของบรรพบุรุษเซี่ยเหลียนจือ ความตายจากน้ำมือของอาจารย์ฉี หรือความตายจากการล่มสลายของตนเอง และยังมีฉากที่เขาเสียชีวิตจากน้ำมือของเจ้าชายจื่อชิง อีกด้วย ในช่วงเวลาสำคัญดวงตาของสวีชิงเต็มไปด้วยเลือดแดงก่ำสายตาที่มองจากกล่องที่ถูกบดของอีกฝ่ายนั้น สง่างามและทรงพลัง และเห็นได้ชัดว่าซูเทียนชวินกำลังต่อสู้อย่างสิ้นหวัง มันสร้างสถานการณ์การสังหารสำหรับวิธีแก้ไขวิธีที่ตรงไปตรงมาที่สุดสวีชิงคิดได้ ตอนนี้คือการระงับอนาคตของตัวเอง เพื่อที่ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้สำเร็จ เนื่องจากยาพิษต้องห้ามและพระจันทร์สีม่วงยังไม่เพียงพอ ฉันจะทำให้เจ้าเป็นเงาของเทพเจ้าที่แบกโลกใหญ่สองใบไว้บนบ่า มาดูกันว่าใครจะสามารถเขย่าอนาคตของฉันได้ สวีชิงกัดฟันและยกมือขวาขึ้นทันที ทันใดนั้นรูนแปลงอสูรแห่งอาณาจักรไทซูจำนวน 30 อันก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขา ในขณะที่กำลังเผาไหม้อย่างรวดเร็ว ก็มีภูเขาขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นด้านหลังสวีชิง ในตอนแรกภูเขานั้นดูพร่ามัว แต่เมื่อรูนแปลงอสูรกว่า 30 อันถูกเผาไหม้ ก็ทำให้ภูเขานั้นชัดเจนพอที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เมื่อร่างของสวีชิงถูกคลุมและแทนที่รูปลักษณ์ของภูเขาแห่งนี้ก็เปลี่ยนไปเป็นร่างของคนกำลังนั่งขัดสมาธิทันที เขาสวมชุดเกราะสีดำสนิท นั่งขัดสมาธิถือดาบยักษ์ในมือเสาหลักไทชูลี่โย ดังเดิมอยู่ข้างหน้าเขา และแบกโลกใหญ่สองใบไว้บนไหล่เหมือนกับวิญญาณของเทพเจ้าชั่วร้าย เกราะทุกตารางนิ้วบนร่างกายของเขามีพลังที่จะทำลายล้างทุกสิ่งในโลก และดาบยักษ์ดูเหมือนจะสามารถตัดผ่านโลกได้ เจตนาฆ่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดแผ่ออกมาจากตัวเขา เปลี่ยนเป็นคลื่นความตกตะลึง พาเอาความโหดร้ายความบ้าคลั่ง และความโกรธแค้นมาก ยิ่งขึ้นต่อฟ้าดิน เสียงของเขาชวนตกตะลึง และออร่าของเขาก็มิอาจหยุดได้ โลกสั่นสะเทือนทะเลทรายแตกสลาย และมีรอยร้าวปรากฏขึ้นในความว่างเปล่า นั่นคือจักรพรรดิผีที่หน้าตาเหมือนสวีชิงถึง 80% หลังจากเปลี่ยนรูปลักษณ์ ร่างของสวีชิงหายไปอย่างสิ้นเชิงหลังจากรวมเข้ากับจักรพรรดิผีโดยสมบูรณ์แล้ว จักรพรรดิผีก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ดวงตาของเขาเปิดขึ้นทันที และเขามองมาที่ซูเทียนชวินที่อยู่ด้านล่าง แสงสว่างศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองดวงนั้น เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่เปล่งแสงเจิดจ้าทำให้ทั้งโลกสว่างไสว พวกเขายังปลุกปั่นคลื่นยักษ์ขึ้นในใจของซูเทียนชวิน และเขาก็เปล่งเสียงอันน่าเหลือเชื่อและน่าหวาดกลัวออกมา นี่ นี่ นี่คือแกนทองคำจริงๆใช่ไหม แม้ว่าซูเทียนชวินจะอยู่ในสภาพบ้าคลั่ง แต่เขาก็ตกตะลึงกับฉากนี้มาก และรู้สึกส่างเมาขึ้นเล็กน้อย มีท่าทีไม่เชื่อปรากฏบนใบหน้าของเขา เขาไม่เคยคิดว่าสวีชิงตรงหน้า เขาจะมีสิ่งที่เลวร้ายมากมายบนร่างกายของเขา พลังศักดิ์สิทธิ์สองอย่าง และร่างที่สามารถเรียกเงาของเทพเจ้าแห่งสองโลกออกมาได้ นี่หรือคือจักรพรรดิผี ขณะที่จิตใจของซูเทียนชวินกำลังคำรามจักรพรรดิผีที่ถูกสวีชิงแปลงร่างก็นั่งลงอย่างหนักบนพื้น ทันใดนั้นพลังแห่งความเหนือกว่าก็ระเบิดออกมาจากตัวเขา แผ่ขยายไปทั่วโลก ขณะที่เขาล้มลง แผ่นดินก็ถล่มลงมาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกระจัดกระจายไปทั่วทุกแห่ง ซูเทียน ชวิน อาเจียน เป็นเลือดออกมาเป็นจำนวนมาก กรีดร้องออกมาอย่างน่าเวทนาและครึ่งหนึ่งของร่างกายของเขาก็ล้มลงอย่างรวดเร็ว ฉากในอนาคตนับไม่ถ้วนที่ปรากฏขึ้นรอบๆสวีชิงก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนจากชัดเจนไปเป็นพร่ามัว และจากเบลอไปเป็นมัวจนกระทั่งฉากเหล่านั้นหายไปในทันที เมื่อจักรพรรดิถี่ล้มลงและเลือดของซูเทียนชวินพุ่งออกมา ท้องฟ้าและพื้นดินเปลี่ยนสีในทันใด และเศษชิ้นส่วนของโลก ทั้งใบก็เริ่มสั่นสะเทือน ซูเทียนชวินหัวเราะอย่างเศร้าสร้อย ขณะมองดูร่างที่สั่นสะเทือนแผ่นดิน ซึ่งล้มลงเหนือหัวของเขาอยู่ตลอดเวลา และเมื่อมองดูร่างของสวีชิงที่ปรากฏอยู่ลึกๆข้างในเขาก็เปล่งเสียงอันเศร้าโศกออกมา การใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองและเงาของจักรพรรดิผีเพื่อปิดกั้นอนาคต นี่มันเรื่องใหญ่จริงๆ สวีชิงเนื่องจากฉันไม่สามารถทำลายอนาคตของเจ้าได้ แล้วอดีตของเจ้าล่ะ ฉันจะลบอดีตของเจ้าออกไปและปล่อยให้โลกลืมแก ขณะที่ซูเทียนชวิงคำรามร่างกายอีกครึ่งหนึ่งของเขาที่ถูกทำลายไปแล้วก็เหี่ยวเฉาและกลายเป็นขี้เถ้า เขาสัมผัสได้ว่าหากเขายังคงใช้แหล่งพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาในลักษณะนี้ต่อไป ความสามารถในการคืนชีพที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็จะหายไป แต่ตอนนี้เพื่อที่จะฆ่าสวีชิงเขาได้เสี่ยงชีวิตของเขาไปแล้ว ทันใดนั้นแสงศักดิ์สิทธิ์ก็รวมเข้ามาในมือของเขา และเขาชี้ขึ้นไปบนฟ้าอย่างดุร้าย ทักษะศักดิ์สิทธิ์ทิ้งพื้นที่ว่างเปล่าในอดีตไว้